สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 309 ถึงตอนที่ 310 เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และแล้วก็มาถึงช่วงตอนก่อนตอนล่าสุดนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือคลิปหน้าจะเป็นตอนล่าสุดของเสี่ยวเยี่ยนแล้วนะครับ ก็คือตอนที่ 312 ที่มีแปลไทยออกมาให้เราได้ทำกันนะตอนนี้นะ ไม่ต้องไปดูตอนอิงตอนอิงมันไปไกลกว่านั้นแล้วล่ะส่วนเราก็ต้องรอเหมือนเดิมรอเหมือนอารมณ์ประมาณพงศาวดารภูตเทพอะครับแล้วก็พรุ่งนี้ในการลงตอนล่าสุดนะครับเดี๋ยวจะลงเรื่อง Spirit Master ตอนที่ 1-4 ให้ทบทวนความจำกันนิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะต่อ Spirit Master ไปถึงประมาณตอนที่ 35-36 นะครับ แล้วเราก็จะไปเริ่มกับเรื่องหยางไคกันนะครับ ประมาณ 700 ตอน แต่ว่าคลิปหนึ่งน่าจะทำได้ตั้ง4 ถึง 8 ตอนเลยแหละเพราะว่าตอนมันสั้นมาก โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกับสัประยุทธ์ของเรากันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ณ ตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับ และตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับ ซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับ ส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับ สามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ ใคร donate เกิน 100 บาทขึ้นไปนะครับ ติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับ เพื่อเข้ากลุ่มกาแฟ และอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ ทำไมผลทารกวิญญาณถึงได้เยอะขนาดนี้กันฮะมันไม่ถูกสิฮะคิดจะหลอกข้างั้นหรือฮ่าฮ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ของจริงน่ะมันมีแค่ผลเดียวเท่านั้น ฮ่าเจอตัวแล้ว คิดจะหนีไปไหนกัน ฮะมุดดินอย่างนั้นเหรอ ขอข้าจับเจ้าหน่อยเถอะ เปลวเพลิงโชติช่วงมันกำลังเตือนข้า หรือว่ามันจะ ข้าเข้ามาอยู่นี่ได้ยังไงกัน เมื่อครู่ข้ายังจับเจ้าผลไม้ทารกวิญญาณอยู่เลยนี่ ตั้งแต่ตอนไหนกันที่เข้ามายังโลกแห่งนี้ หรือว่านี่มันจะเป็นโลกภาพลวงตา แม้แต่ระดับมหาวิรชนก็ยังถูกหลอกเอาได้ นี่หรือพลังของผลทารกวิญญาณ เหตุใดมันถึงได้ทรงพลังเช่นนี้กัน เอ๊ะทุกคน อันตรายอย่าเข้าไปนะ ผลทารกวิญญาณของข้า ข้าบอกให้พวกเจ้าตื่นกันเสียที เสี่ยวเยี่ยน กะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครมันทุบตีข้าเมื่อครู่ข้าเพิ่งจะจับผลทารกวิญญาณได้แล้วแท้ๆเชียว พวกเราทุกคนก่อนหน้านี้ตกเข้าไปอยู่ในภาพลวงตาของผลทารกวิญญาณที่สร้างขึ้น อีกเพียงนิดเดียวทุกคนก็เกือบจะกลายเป็นแบบนั้นแล้วนะ ผลไม้บ้านั่นข้าขอดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้ถ้าข้าเข้าไป ช้าก่อนหากสมบัติระดับสวรรค์ปรพีย่อมมีอสูรคอยปกป้องอยู่แน่ นี่มันสายพันธุ์อสูรโบราณงูลายสวรรค์ยังไม่สูญพันธุ์อีกหรือนี่ เจ้างูน้อย เจ้างูน้อยเอ๋ยนอนราบให้ข้าอย่าขยับเด็ดขาด มาเร็วเข้าข้ามีเรือข้ามผ่านให้แล้วล่ะ สมกับเป็นสายพันธุ์อสูรโบราณเหมือนกันร้ายกาจร้ายกาจจริงๆ ผลทารกวิญญาณในที่สุดก็ได้มันมาอยู่ในมือจนได้ ทีนี้จิตวิญญาณของท่านอาจารย์ก็จะถูกฟื้นฟูขึ้นแล้ว คือว่าเสี่ยวเยี่ยนเจ้าคามน้อยมันปกป้องผลทารกวิญญาณมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว ตอนนี้ถูกพวกเราเอาไป เราพอจะตอบแทนอะไรให้มันได้บ้างไหม มันน่าสงสารมากๆเลยนะ ถ้างั้นเอาเป็นนี่ก็แล้วกัน เม็ดยาอสูรระดับ7เป็นระดับจักรพรรดิพร้อมด้วยหญ้าเพิ่มกายที่มีอายุกว่า500 ปี ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนก็แล้วกันนะ ฮ่าฮ่าไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจหรอก ได้ผลทารกวิญญาณมาแล้ว ต่อไปทำอะไรต่อดีล่ะ ทุกคนเข้ามาถึงที่นี่แล้วคงไม่อยากกลับไปมือเปล่ากันหรอก แน่นอนว่าต้องสำรวจอยู่แล้วล่ะ ผู้ชายคนนี้ข้าเคยเห็นมาก่อนก่อนหน้าที่ห้องโถงใหญ่นั้น พวกเราไปประตูมิติคนละประตูแม้ปลายทางการส่งจะแตกต่าง แต่พวกเขาควรจะไปอยู่ปลายทางเดียวกัน ด้วยเส้นทางที่แตกต่างกันออกไป ไม่ได้ว่าให้หลังภายนี้เจ้าอาจจะได้เจอกับคนรู้จักเก่าๆที่คุ้นเคยก็เป็นได้นะ เข้าใจแล้วทุกคนระวังตัวไว้ด้วยล่ะ จือเยี่ยนเจ้าเป็นอะไรไปน่ะ ทางนั้นรู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกข้าไป เพียงแต่ดูเหมือนมันจะสำคัญมาก อาจจะเกี่ยวข้องกับสายเลือดของข้าก็เป็นได้ พี่ห่วงสวนเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ จู่ๆข้าก็รู้สึกได้ว่า มันมีการเรียกหาของสายเลือดวิหกเพลิงน่ะ อะเจอแล้วเป็นที่นี่แหละดูเหมือนที่นี่จะเรียกร้องหาข้านะ ที่นี่งั้นเหรอไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา ไม่ผิดหรอกข้าสัมผัสได้ นี่มันสิ่งที่ไถ่หลิงสูท่านบรรพบุรุษที่ก่อสร้างสัตว์อสูรสายพันธุ์มังกรโบราณที่กำลังจะดับสูญแม้ว่าจะนานผ่านไปหลายเดือนหลายปี แต่ก็ได้แต่รออย่างเงียบๆอยู่ที่แห่งนี้ ผู้โดดเดี่ยวเรียกพ้องหาสายเลือดของตน จือเยี่ยน ไม่นะทำไมถึงมีกลิ่นขนไก่ไม่อยู่ที่นี่ได้ ขนไก่ ไอหญิงนี่ท่านร้องไห้ผิดหลุมศพงั้นเหรอ จือเยี่ยนพวกเรามาหาผิดที่หรือเปล่า เป็นไปไม่ได้สัตว์อสูรวิญญาณน่ะมันต้องเปิดด้วยสายเลือดเดียวกันของเผ่าพันธุ์เท่านั้น ลองดูนี่สิ เอ๊ะอะ จือเยี่ยน จับกันไว้นะ ไม่ไหวแล้วดูเหมือนข้าจะทนไม่ได้ ที่นี่มันที่ไหนกันเหรอเนี่ย ใช่ข้างในวิญญาณอสูรนั่นหรือเปล่า พวกเราถูกดูดเข้ามาข้างในสินะ พระเจ้าที่นี่มันซากศพของมังกรไถ่สูที่ต่อสู้กับวิหกเพลิงโบราณจนตัวตายใช่หรือไม่นั่น หลังจากที่ตายไปนับพันปี แม้ว่าจะตายไปแล้ว แต่ก็กลายสภาพเป็นหินทั้งยังมีคลื่นพลังที่รุนแรงกดดันอีก ดูเหมือนว่าดินแดนแห่งนี้น่าจะพิเศษกว่าที่อื่นๆแน่ๆ ดูนั่นสิสายเลือดมังกรโบราณไถ่สูที่เรียกหาอย่างแข็งแกร่งอยู่ที่นั่น นั่นไงข้างบนนั้นดูเหมือนว่าจะมีอะไรส่องแสงอยู่นะข้ารู้สึกได้แล้วนี่มันต้องเป็นของที่ต้องสำคัญมากแน่ๆต้องรีบไปเอามาให้ได้ นี่รอก่อนสิ จือเยี่ยนยายบ้านี่ นะนี่มันผลกำเนิดมังกรวิหกเพลิง การดูดซับพลังของมันเกี่ยวข้องกับสายเลือดมังกรโบราณไถสูและยังเกี่ยวข้องกับสายเลือดของวิหกเพลิงโบราณดังนั้นก็เป็นไปได้น้อยมากที่จะถือกำเนิดขึ้นมาซึ่งในรอบพันปีที่ผ่านมามีปรากฏออกมาแค่5 ครั้งเท่านั้นผลต้นกำเนิดมังกรวิหกเพลิงโชคดีหน่อยที่ความแข็งแกร่งของวิหกเพลิงโบราณนั้นต่ำกว่าบรรพบุรุษของข้าทำให้ลมปราณของเจ้าอสูรวิญญาณนี้ส่งผลชี้นำเป็นเผ่ามังกรนั่นเป็นสิ่งที่ข้ารู้สึกได้ เอ๊ะแต่ว่าเฟิงชิงเอ๋ยกับห่วงส่วนก็น่าจะรู้สึกถึงที่นี่ได้นี่หว่างั้นพวกเราก็รีบนำผลมังกรวิหกเพลิงนี้กลับไปเร็วเข้า อ่ะสวยแล้วสิ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมข้าถึงสัมผัสถึงการเรียกร้องของสายเลือดบรรพบุรุษวิหกที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองนำผลมังกรวิหกเพลิงมาให้ข้าซะเถอะนี่ตื่นกันหน่อยไหมพวกเจ้าน่ะถ้ามีความสามารถมากพอก็มาแย่งชิงเอาสิวะ ชิงเอ๋อให้อาจารย์ได้ช่วยพวกเจ้าเอง แม้แต่สำนักวิหกอัศนีเองก็เอาด้วยสินะให้ตายสิรู้สึกคึกคืนจังเลยนะถ้าหากผลมังกรวิหกเพลิงตกไปอยู่ในสายเลือดของพวกวิหกเพลิงแล้วก็ข้าเกรงว่ามันจะกลายเป็นหนึ่งผู้ที่มีพลังสายเลือดวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดแน่นอนเมื่อถึงตอนนั้นข้าเกรงว่าสายเลือดมังกรที่น่ากลัวจะไปรวมเข้าและส่งผลอันตรายอย่างมากเกรงว่าผลลัพธ์มันยากกว่าที่ข้าจะคาดคิดไว้ได้เสียอีก อาหญิงวางใจได้ถ้าหากมันเป็นแค่พวกขนไก่คิดจะมาของของคนของข้าคงต้องผ่านเหล่าทรงผู้นี้ก่อนฮะสายพันธุ์หมีมังกรโบราณมีเลือดมังกรโบราณเพียงนิดเดียวคิดหรือว่าจะมาต่อกรกับข้าได้ ดูหมัดข้าเสียก่อนเจ้าหัวแมวเอ้ย เหล่าทรงสู้เขาเหรอส่วนทางด้านหัวหมาป่านั้นข้าจะจัดการให้เองฮะระดับวีรชนฮ่าฮ่าส่งหม้อมันมาซะดีกว่านะอย่าเสียเวลาขวางทางนักเลย ให้หลบเจ้างั้นเหรอฝันไปเถอะ ชิงเอ๋อเจ้ารู้ไหมว่าควรทำอะไรตรงนี้เสี่ยวเยี่ยนข้าจะจัดการด้วยตัวของข้าเอง ได้เลย เฟิงชิงเอ๋อหยุดเดี๋ยวนี้นะฮะผลต้นกำเนิดมังกรวิหกเพลิงนะมันเป็นประสงค์ของสวรรค์สวรรค์ต้องการให้ข้าเป็นสายเลือดวิหกเพลิงที่แข็งแกร่งที่สุด เฮ้ยระดับวีรชน5ดาวผู้ชายคนนี้ก่อนหน้านั้นซ่อนความแข็งแกร่งไว้อย่างนั้นเหรอณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละโอเคครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในตอนหน้าเราจะเป็นตอนล่าสุดกันแล้วนะครับแล้วก็ไว้ลองมาติดตามกันทีเมื่อมีตอนต่อไปนะครับแต่ว่ามีเรื่องสำคัญต้องชี้แจงมากเลยครับเนื่องจากว่าระดับยุทธเขาเปลี่ยนอีกแล้วนะครับคือผมตั้งใจว่าจะไม่เปลี่ยนตามเขานะครับแต่ในเมื่อมันเปลี่ยนอย่างนี้มันไม่มีทางเลือกก็คือต้องอิงตามเขาหน่อยๆครับแต่คำพูดเหมือนเดิมผมจะอิงตามเดิมนะก็คือปกติครับระดับพลังมันมีประมาณ 12 13ผมก็จำไม่ได้แล้วอยู่ดีมันเพิ่มมา1ครับอยู่ดีๆมันก็ไปขั้นกลางมา1อันช่างนั้นนะครับทำให้ทุกคนตอนนี้ที่อยู่ในระดับมหาวีรชนนะครับจริงๆแล้วก็อยู่แค่ระดับวีรชนนะครับ ปกติที่บอกทุกคนไปมันจะเป็นระดับบรรพบุรุษแล้วก็เลื่อนเป็นระดับมหาวีรชนใช่ไหมครับตอนนี้มันกลายเป็นระดับวีรชนแทนครับพูดง่ายๆก็คือให้คิดซะว่าเอาแบบง่ายๆนะลืมทุกอย่างที่ผ่านมานะครับแล้วผมจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเอาแบบไม่เจาะลึกนะก็คิดซะว่ามันมีระดับวีรชนเข้ามาคั่นกลางระหว่างระดับบรรพบุรุษกับระดับมหาวีรชนนะให้จำกันง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ในระดับวีรชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวเยี่ยนเสี่ยวยี่เซียนแล้วก็ทุกๆคนนะครับลืมชื่อก็ขออภัยด้วยนะครับนั่นแหละยังอยู่แค่ระดับวีรชนนะครับเพราะงั้นตั้งแต่ตอนนี้ไปก็ให้จำพร้อมๆกันนะครับว่าทุกคนอยู่แค่วีรชนนะครับไม่ได้อยู่มหาวีรชนนะครับโอเคครับถ้ายังไงก็ค่อยมาติดตามกันอีกทีในวันหน้านะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ